สวัสดีครับเดือนพฤษภาคมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม ในเดือนนี้นะก็จะมีทางด้านของดาวพระศุกร์พระเกตพระอาทิตย์นะครับที่จะทำการย้ายเรือน3ดวงนะครับ3เรือนนี้ ในแต่ละลัคนาราศีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามชมในคลิปได้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมนะครับครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตและทีมงานเพื่อที่จะได้มีกำลังใจดีๆเนี่ยในการทำคลิปครั้งถัดไปด้วยครับ เมื่อทำแต่กรรมดีเรื่อยๆไปจนเคยชิน แล้วกรรมชั่วมันก็จะละไปเองโดยไม่รู้ตัว หลวงปู่เทศเทศรังสีครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับยังคงมองเป็นไปในแง่บวกอยู่นะในเรือนชะตาในช่วง เดือนพฤษภาคม แง่บวกแต่เป็นแง่บวกในลักษณะที่ ระวังนะครับไม่ใช่บวกแล้วพลิ้วๆอย่างเดียว บวกในลักษณะที่ระวังคืออะไรคือดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนของตัวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยขึ้นไปยืนในตำแหน่งมหาอุดในภพสุภะ มหาอุดในภพสุภะนี่หมายถึงว่าอะไรถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ มีไอเดียที่จะพัฒนาตนนะครับหรือว่าวางโครงสร้างชะตาชีวิตเนี่ยในปี 2564 นี้มองว่าความคิดและไอเดียต่างๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคิดนะครับวางแผนเอาไว้นั้นเป็นเรื่องที่ดี สามารถนำหยิบขึ้นมาใช้นะครับมากระทำได้ในอนาคตภายหน้า แม้ว่ากลางๆเดือนนะดาวพระอาทิตย์จะคล้อยลงมาแล้วนะแต่ก็ยังได้ตำแหน่งดีอยู่นะครับยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ทำให้ว่าพอกลางๆเดือนไปเนี่ยเราสามารถหยิบยกนำไอเดียต่างๆหรือสิ่งที่เรานำเสนอออกไปนั้นนะครับเริ่มลงมือกระทำมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น พระพฤหัสเองเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่มีโคจรเข้ามาพระหัสส่งกำลังไปยังดาวพระอาทิตย์นะครับใน2ตำแหน่งเลยนะครับคือตำแหน่งที่เป็นตัวลัคนาของสิงห์เองและตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ขึ้นไปอยู่ในเรือนของราศีเมษนั่นหมายความว่าอะไร ลัคนาราศีสิงห์เมื่อมีไอเดียอะไรต่างๆเกิดขึ้นดีแล้วเนี่ยนะ นำไปเสนอในที่ประชุมนำไปเสนอให้กับหัวหน้างานนะครับ หรือว่าที่ประชุม มีเกณฑ์ที่จะคล้อยตามนะ เพราะว่าไอเดียมันดีจริงๆนะครับก็เลยสามารถนำมาลงมือนำมาลุยนะครับได้ในอนาคตภายหน้าได้เป็นอย่างดี แต่ที่ต้องระวังที่พูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนั่นก็คืออาทิตย์ยังคงถึงกับดาวพระอังคารนะครับอาทิตย์ถึงกับดาวพระอังคารอังคารที่ไปอยู่ในภพลาภะนะนั่นหมายความว่าอะไรบางครั้งเนี่ยนำเสนออะไรไปมีเกณฑ์การที่จะขัดแย้งนะกับตัวเรากับหัวหน้างานเนี่ยนะได้ในส่วนหนึ่งนั้นพอมันมีเกณฑ์ขัดแย้งกันก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะโต้เถียงและใช้เหตุผลต่างๆนานาอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยเข้ามาสนับสนุนตัวเราถ้าเราโต้เถียงแบบเป็นไอเดียเปล่าๆไม่มีหลักเหตุผลของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเข้ามานะเดี๋ยวล่มนะเดี๋ยวจะล่มไปดังนั้นก็อย่าลืมเตรียมเหตุผลเข้าไปในที่ประชุมเตรียมเหตุผลนำไปเสนอกับหัวหน้างานในช่วงแรกๆเนี่ยเขาเรียกว่าขัดแย้งกันหน่อยนะพอมาอธิบายอะไรต่างๆให้เข้าใจปุ๊บเดี๋ยวกลางๆเดือนก็ได้นำผลงานที่เราคิดที่เรานำเสนอออกไปนั้นนะกลับมาใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมยังเป็นเดือนดีของชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่นั่นเอง บางคนบอกว่าทายมาซะอย่างดีฉันยังตกงานอยู่เลยฉันยังว่างงานอยู่เลยเมื่อไหร่งานจะมาก็ต้องตอบว่าดาวของงานเนี่ยนะ โคจรเข้ารูปเข้ารอยได้ตำแหน่ง ยืนตำแหน่งดีและเต็มกำลังแล้วนะครับ นั่นก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรมาเป็นเกษตรเนี่ยอยู่ในภพกัมมะคือการงานต่างๆนานา แถมดาวพระพฤหัสดาวของการเริ่มต้นใหม่ ก็โคจรมาสนับสนุนนะครับให้กับตัวดาวพระอาทิตย์หรือว่าลัคนาราศีสิงห์เองได้เป็นอย่างดีด้วยนั่นแสดงว่าพฤษภาคมนี้นะครับมีเกณฑ์ดีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ สมัครงานใหม่ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามานะครับมีโอกาสดีตั้งแต่ต้นเดือนเรื่อยลงไปเลยนะครับ ใครนะครับที่นิ่งอยู่ไม่ขยับไม่เคลื่อนไหวเดี๋ยวจะเสียโอกาสในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมนี้ไปนะแต่ถ้าใครลุยมาก่อนหน้านี้และลุยเรื่อยๆนะครับสมัครไปเรื่อยๆ พฤษภามีแนวโน้มดีนะครับที่ดาวดีๆนั้นส่งผลให้ได้รับงานใหม่เซ็นสัญญางานใหม่เข้ามา แล้วถ้ากลุ่มของพวกผู้บริหารล่ะนะครับเพราะพระอาทิตย์เนี่ยหรือลัคนาราศีสิงห์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวหรือว่าเป็นผู้บริหารที่มีบารมีอยู่แล้วนั่นเองนะก็ต้องตอบว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับบริวารดีๆนะครับ เข้ามาร่วมเข้ามาช่วยเหลือลัคนาราศีสิงห์ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูจากดาวภาพโดยรวมเนี่ยถ้าแบ่งเวลาคนทำงานก็จะมีหัวหน้าตัวเราบริวารเนี่ยนะครับ3องค์ประกอบ บอกว่าบริวารช่วยเหลือตัวสิงห์เองเนี่ยได้เป็นอย่างดี ตัวสิงห์เองก็เข้ากับทางหัวหน้างานได้เป็นอย่างดีแต่ยังมีเกณฑ์การขัดแย้งเกิดขึ้นจาก งานใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆที่ เข้ามาดังนั้นเดี๋ยวปรับจูนกันสักช่วงจังหวะหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งก่อนนะครับกลางเดือนไปก็จะเข้ากันได้เป็นอย่างดีระหว่าง สิงห์กับหัวหน้างานนะครับเพราะนั้นลูกน้องดีหัวหน้าดีเดือนนี้ใจเย็นๆหน่อยนะครับแล้วหลายๆอย่างมันจะเข้ารูปเข้ารอยไปนั่นเอง การเงินล่ะครับเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าการเงินเนี่ยนะครับถ้ากลุ่มทำธุรกิจ มีการลงทุนอยู่แล้วนะเรื่อยๆแต่ไม่ได้มากมายอะไรไม่ได้ลงทุนหนักอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีไป แล้วถ้ากลุ่มคนที่ไม่ได้ลงทุนล่ะทำงานประจำทำงานปกติ ก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายแต่ว่าไม่ได้เยอะนะมีเกณฑ์รายจ่ายออกแหละแต่ไม่ได้เยอะเขาเรียกว่าหมุนเงินได้หาเงินได้การเงินยังคงคล่องตัวฟื้นตัวดีอยู่ ใครที่คิดจะลงทุนนะครับบางที สภาพคล่องไม่พอ ก็มีเกณฑ์นะที่จะไปหาคนมาร่วมหุ้นมาร่วมลงทุนแล้วเขานำ ปัจจัยนะครับนำเงินเนี่ยกลับเข้ามาร่วมลงทุนให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์สามารถทำสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังหรือสิ่งที่จะลงทุนนั้นประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะเดี๋ยวพอมีดาวตัวช่วยเข้ามาอีกกระตุ้นเลยนะคราวนี้กระตุ้นทำให้สภาพคล่องทางการเงินนะของชาวสิงห์นะในเดือนพฤษภาคมโฟลว์ดียิ่งขึ้นไปอีก เรียกว่าถ้าทำการค้าก็มีเกณฑ์ที่จะได้กำไรมากกว่าปกติขึ้นมานิดนึงนะฮะอารมณ์ประมาณนี้เป็นไปในทางบวกแล้วกันนะสภาพคล่องทางการเงิน ทายดีมาตั้งแต่ตอนต้นเลยเนอะแต่ว่าเดี๋ยวพอดาวย้ายนะครับดาวต่างๆเนี่ยที่เขาย้ายมาช่วงกลางๆเดือนหลายๆอย่างนะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะครับอย่างที่เตือนไปตั้งแต่ตอนต้นว่า มีเกณฑ์ที่จะ ไม่เข้าใจกับหัวหน้างานในช่วงต้นนะครับพอไม่เข้าใจเนี่ยมันก็เลยมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ด้วยอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์แต่ เกณฑ์เหล่านี้นะก็จะเบาลงไปตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป แต่พอเข้ากลางเดือนเป็นต้นไปกลายเป็นอะไรล่ะกลายเป็นว่าเริ่มการงานเนี่ยวุ่นวายนะแต่อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าทำอะไรก็จะดีประสบความสำเร็จก็ขอให้ใช้สติใจเย็นๆนะครับพูดจาอะไรกับใครก็ใจเย็นๆไปหลายๆอย่างมันดีไงแต่มันแค่วุ่นวายเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนเท่านั้นเอง สุขภาพล่ะเป็นอย่างไรบ้างก็ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนถ้าจะเจ็บป่วยก็เจ็บป่วยแค่ปวดหัวนะคิดเครียดไมเกรนขึ้นอารมณ์ประมาณนี้ ทางด้านความรักนะ ความรักเนี่ยเขาเรียกว่าพระพฤหัสนั้นโคจรเข้ามาถึงเรือนชะตาแล้ว พอพระพฤหัสโคจรเข้ามาถึงเรือนชะตา หลายคนบอกว่าพระฤหัสมาทีไรสิงห์ดีเสมอก็ต้องตอบว่าใช่แต่ใช่ไม่ครบถ้วนไม่หมดเท่านั้นนะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าในเรื่องของความรักเนี่ยใครที่โสดซิงซิงเลยเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดีที่จะได้พบรักด้วยนะครับพบรักในเรื่องอะไรพบรักในขณะทำงานร่วมกันพบรักในที่ทำงานคนในที่ทำงานคนในออฟฟิศมานะเปิดเผยตัวตนเป็นคนรักอันนี้ดีนะครับหรือว่ามี เพื่อนร่วมงานใหม่ๆพนักงานใหม่เข้ามาพบมาเจอกันในที่ทำงานแล้วก่อเกิดเป็นเรื่องของความรักอันนี้ก็ดีอีกนะเรื่องของความรักแต่ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วล่ะ แล้วเลิกรากันไป ตัวเองมาพบรักใหม่นะครับตัวเองมาพบรักใหม่ คนรักเก่าก็ตามมาสร้างปัญหาสร้างความเจ็บปวดต่างๆนานาเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วเลิกลากันไปเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะพบคนใหม่เข้ามาดีแต่ว่าของเก่าเนี่ยถ้ายังไม่เคลียร์รับรองได้ว่าจะมีเกณฑ์ปวดหัวเกิดขึ้นนะสร้างปัญหาเกิดขึ้นในระยะยาวๆได้นั่นเองแต่ถ้าครอบครัวไหนอันนี้เป็นกรณีที่3แล้วนะครอบครัวไหน รักใคร่ปองดองกันดีอยู่นะครับถ้าไม่มีบุตรเรียกว่าเป็นมีเกณฑ์ที่จะสร้างอนาคตมีบุตรสร้างรากฐานชีวิตร่วมกันเนี่ยดี และมีเกณฑ์ที่จะนำเรื่องปัญหาเก่าๆนะมาเคลียร์อะไรที่มันคาราคาซังมาเคลียร์แล้วปล่อยทิ้งไปไงเพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ทางด้านความรักได้เกิดขึ้นแล้ว ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จปลอดภัยจากพยันอันตรายมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งตลอดทั้งปี 2564 นี้เลยครับ